ไหนๆนะในการเดินทางก็จะมีพ่อจู ลี่จูอาจู บ๊ายบายเลยสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปเดินทางกันเลย จูไปกินข้าวป่าค่ะ Up and down the wheel on the bus go up and down oh to the ground. Let's go, baby. Let's go do and เป็นไงบ้างคะ นั่งก่อนนะ เหนื่อยมากเลย รีบ เดินลงมาเลย ลงมาเร็ว มานี่เลยตอนเนี้ยเย็น ดูตัวนี้ต่อตีแล้วจูตัวเล็กมาต่อแล้ว เธอมายืนให้มันต่อเท้าดิ